น้องๆครับวันนี้ครูป้อจะมาแนะนำการกรอกใบตม.ซึ่งในการเข้าและออกประเทศทุกครั้ง เราต้องผ่านการตรวจคนเข้าเมือง หรือที่เรียกย่อๆว่าตม.การตรวจคนเข้าเมืองนั้นประกอบไปด้วยสองส่วน คือขาออกและขาเข้า ขาออกคือการเดินทางออกนอกประเทศ ขาเข้าคือการเดินทางกลับเข้าประเทศ ทั้งสองส่วนมีความสำคัญมาก เจ้าหน้าที่ตม.จะตรวจสอบคนเข้าประเทศและออกประเทศทุกคน เพื่อทำให้รู้ว่าใครเดินทางเข้าหรือออกประเทศไทยบ้างและเมื่อไหร่บ้าง เรามาดูเอกสารที่เรียกว่าใบตม.ใบตม.ประกอบไปด้วยสองส่วน คือ บัตรขาออกประเทศ และบัตรขาเข้าประเทศ ในการกรอกรายละเอียดเราจะใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด เน้นอีกครั้งนะครับว่าในการกรอกรายละเอียด เราต้องใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด เราจะมาดูข้อมูลในบัตรขาออกและบัตรขาเข้ากันนะครับ ในการกรอกใบตม.บัตรขาออก เราต้องกรอกข้อมูลดังต่อไปนี้ หนึ่ง ชื่อสกุล คือนามสกุลของเรา สอง เที่ยวบินที่เราโดยสาร ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษ และตามด้วยตัวเลข สาม ชื่อตัวคือชื่อจริงของเรา สี่ วันเดือนปีเกิด ห้า เพศ หก สัญชาติให้กรอกไปเลยว่า T H A I เจ็ด เลขที่หนังสือเดินทาง ให้ดูจากพาสปอร์ตของน้องๆ หลังจากกรอกเสร็จแล้วให้ลงลายมือชื่อตามที่ปรากฏอยู่ในพาสปอร์ต และยื่นให้เจ้าหน้าที่ตม.ที่อยู่ระหว่างด่านตรวจคนเข้าเมือง สำหรับบัตรขาเข้าให้กรอกเหมือนบัตรขาออก โดยเที่ยวบินให้กรอกเที่ยวบินขากลับเข้าประเทศ ซึ่งขาเข้าประเทศและขาออกประเทศจะแตกต่างกัน และให้กรอกข้อมูลในส่วนของที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษให้เรียบร้อย และลงลายมือชื่อตามที่ปรากฏอยู่ในพาสปอร์ต สรุปนะครับ ในการออกนอกประเทศและกลับเข้าประเทศทุกครั้ง น้องๆต้องพกพาสปอร์ตติดตัวไว้เสมอ และต้องกรอกข้อมูลใน ใบตม.ให้ถูกต้อง หากพาสปอร์ตสูญหายหรือกรอกข้อมูลในใบตม.ไม่ถูกต้อง น้องๆจะออกนอกประเทศหรือกลับเข้ามาในประเทศไม่ได้นะครับ